สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลามซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีฮัจยี ฮัสซานันโบเกีย มุอิดซัดดิน วัดดาวละ แห่งบรูไนดารุสลาม บันดาเสรีเบกาวัน ในโอกาสวันชาติของบรูไนดารุสลาม หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของบรูไนดารุสลาม หม่อมฉันตระหนักถึงคุณค่าของมิตรไมตรีอันใกล้ชิดและเข้มแข็งระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง ซึ่งหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวจะก่อให้เกิดการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆของทั้งสองฝ่ายยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นในโอกาสวันชาติของญี่ปุ่นและวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่นกรุงโตเกียวในโอกาสวันชาติของญี่ปุ่นและวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของประเทศญี่ปุ่นประเทศไทยและญี่ปุ่นมีสัมพันธไมตรีที่พัฒนาเพิ่มพูนมายาวนานและช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมา หม่อมฉันเชื่ออย่างแน่แท้ว่าสัมพันธภาพอันพิเศษนี้จะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงในการสร้างเสริมความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้เจริญรุดหน้าต่อไปในภายภาคหน้า พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู โครงการอาสาประปาเพื่อปวงชนปีที่หนึ่ง สร้างจิตสำนึกที่ดีให้เยาวชน ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรน้ำ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายฮีโร่น้อยอาสาพิทักษ์น้ำ บ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมชั้น สี่ สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู โครงการอาสาประปาเพื่อปวงชนปีที่หนึ่ง ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์กับการประปาส่วนภูมิภาคกปภ.เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีให้เยาวชน ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของทรัพยากรน้ำ พร้อมสร้างเครือข่ายฮีโร่น้อยอาสาพิทักษ์น้ำ ให้นักเรียนช่วยดูแลรักษาแหล่งน้ำให้มีคุณภาพ มีความรู้เบื้องต้นในการตรวจสอบคุณภาพน้ำ การสังเกตตรวจสอบท่อประปา และซ่อมแซมท่อแตกท่อรั่ว รวมทั้งสอดส่องดูแล แจ้งเหตุท่อแตกท่อรั่วในบ้านในชุมชน เป็นเครือข่ายสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำของประเทศให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างรู้คุณค่าสูงสุด ด้วยการสนับสนุนองค์ความรู้และบุคลากรจากการประปาส่วนภูมิภาค โดยกปภ.สาขาที่มีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งสิ้น หกสิบหก โรงเรียนทั่วประเทศ โดยการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ สร้างความเข้าใจเรื่องประหยัดน้ำ วิธีการสังเกตน้ำสูญเสียตลอดจนการตรวจสอบคุณภาพน้ำ และซ่อมแซมท่อแตกรั่วภายในบ้านเบื้องต้น พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายสำคัญในการมีส่วนร่วมอาสา สอดส่องดูแลทรัพยากรน้ำ ท่อแตกรั่วฉุกเฉินฉุกเฉินภายในชุมชน เพื่อลดการสูญเสียทรัพยากรน้ำ โดยสามารถแจ้งรายละเอียดได้ที่กปภ.สาขาใกล้เคียงหรือทาง พี ดับเบิลยู เอ Contact Center หนึ่งหกหกสอง ซึ่งที่ผ่านมาได้เริ่มดำเนินการนำร่องในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพรวดีและคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิชเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ